โดนแล้วครับ โดนแล้ว โอ้ มีไซส์นะครับ เดี๋ยวเนี่ย พี่น้องเอาพายเรือถอยออกไปข้างนอกแล้ว
พายเรือถอยไปไหน
เนี่ยพายออกไปข้างนอกเลย เดี๋ยวมันวิ่งเข้าต้นไม้
เอาไอ้มอเตอร์ไกด์ดิ
นี่ นั่นเข้าต่อพี่น้อง นี่เฮ้ย เข้าต่อ พี่น้อง มันจะมุดใต้ท้อง
ฮะ
มันมุดใต้ท้องเรือระวังโดนมอเตอร์ไกด์ยกมอเตอร์ไกด์ขึ้นก่อน เดี๋ยวโดนใบ มันมุดใต้ท้อง แม่งฉลาด โอ้ พี่น้องเอาคันพี่น้องเก็บไว้ก่อน โอเค พี่น้องขอสวิงผม โอเค ออกกลางน้ำโอเคสวย ใสดีด้วย ปลาจอนปลาจอน ขอสวิงผมโอเคสวยงาม
บันทึกอีนี่หน่อย
ผมอัดคลิปอยู่ ผมอัดคลิปอยู่ อย่าดื้อลูก อย่าดื้ออย่าดื้ออย่าดื้อ มอบตัว เห็นนะ นิดนึง อีกนิดนึง
ไอ้ช่อนไอ้โดน
ไอโดไอโด ไซส์ดี พี่น้องต้องช้อนแล้วแหละช้อนจากหางขึ้นไปนะ ช้อนจากหางให้ผม อย่าช้อนจากหัวนะเดี๋ยวมันพันบัตเบด เดี๋ยวนะ โอเค สวย เงียบ ปุ๊บปล่อยเลยพี่ ใสสวย เก็บกันผมแป๊บ เก็บ โอ้โหเห็นจิบพอดีเลยโหเฝ้ามองอยู่ เอา
ต้องเอาไอ้นั่นน่ะ
พี่